สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาสอนการติดตั้งโปรแกรมการตลาดนะครับ ตอนแรกเราก็เข้าเฟซที่จะโพสต์ก่อนแล้วก็กดลิงก์นะครับ ก็กด ดาวน์โหลด ปุ๊บ ดาวน์โหลดเสร็จนะครับก็ ทำการแตกไฟล์นะครับ ปุ๊บ ผมก็แตกไฟล์ตรงนี้เลยนะครับ ก็กดออก จากนั้นเราก็ไปที่ ไข่ปลา3จุด ก็ไปที่ส่วนขยายนะครับตัวนี้ แล้วก็ manage แล้วก็เปิดโหมดนักพัฒนานะครับ แล้วก็กดที่ตัวเลขนะครับ ปุ๊บ ไปที่โฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์นะครับผมFacebook to v23 select folder จากนั้นเราก็ กดปักหมุดก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่คีย์ตามที่ ได้ซื้อไปนะครับ โอเค สักครู่นะครับเดี๋ยวผม ใส่คีย์แป๊บหนึ่ง ผมได้คีย์มาแล้วปุ๊บผมใส่ เด้งมาหน้านี้นะครับแล้วก็กด continue กดเสร็จนะครับแล้วก็กดปิดได้เลย จากนั้นเราก็รอระบบดาวน์โหลด ระบบจะโหลดนะครับ กดรีหนึ่งครั้งนะครับดู ปุ๊บ เข้าสู่ระบบ โอเคอันนี้คือสอนการติดตั้งนะครับผม ประมาณนี้นะครับ